สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับวลีเด็ดๆคำคมเซียวๆฮ่าๆข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้นะคะ มีข้อความดีๆสำหรับมอบให้กับคนที่มีแฟนอยู่ไกล หรือเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ห่างใจจากคนรักนะคะ กับชื่อตอนแคปชั่นคิดถึงคนไกลใจละเมอเพ้อถึงเธอ คำคมหรือแคปชั่นที่บอกถึงความคิดถึงนั้น นอกจากจะช่วยให้คนรัก หรือคนที่เราแอบชอบรับรู้ได้แล้วว่าเราคิดถึงเขาจริง ๆ เลย ก็ยังช่วยให้ผู้ฟังยิ้มหุบไม่ลงอีกด้วยนะคะ ทั้งยังเป็นการสร้างความรู้สึกดีๆ ต่อกัน และการที่คนอ่านได้อ่านดูแล้วมีความสุข และสนุกกับคำคมแปลกๆฮ่าๆน่ารักน่ารักที่เราสื่อสารออกไป ก็ยิ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทำให้เกิดภาพจำที่ดีต่อกันอีกด้วยค่ะ แถมยังช่วยกระชับความสัมพันธ์ของหนุ่มๆสาวๆยามที่เราห่างไกลกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆวลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ ขึ้นชื่อว่าคนของใจจะใกล้หรือไกลยังไงก็รัก มีแฟนอยู่ไกล ความเชื่อใจคือสิ่งสำคัญ มีแฟนไกลกันทั้งวันท่องอยู่สองคำคิดถึงกับเมื่อไหร่จะได้เจอกัน วันแรกเคยรอยังไง จนถึงวันนี้ก็รออย่างนั้น อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลมันอยู่ที่ใจไม่ใช่ระยะทาง หัวใจอ่อนแอเมื่อไหร่คนที่แคร์จะมาอยู่ใกล้กัน ได้แต่คิดถึง รอนะรอเธอ รอวันที่ได้เจอกัน ตัวยิ่งห่างไกล ใจเรายิ่งใกล้กัน เพราะจะมีกันและกันตลอดไป คิดถึงคนไกลจะเช็คอินที่ไหน แต่ location หัวใจอยู่ที่เธอ ความคิดถึงเหมือนเสียงกระซิบ ไม่ได้ยินแต่รับรู้ด้วยหัวใจ ใจมันคิดถึงเพ้อรำพึงหาแต่เธอ คำว่าคิดถึงอาจดูธรรมดา แต่มีคุณค่าทางจิตใจ คิดถึงมากแค่ไหนทำได้แค่อดทนรอ น่ารักไหม ไม่รู้ แต่ที่รู้กูคิดถึงอ่ะ จบไปแล้วนะคะกับแคปชั่นคำคมวลีเด็ดๆสำหรับเอาไว้มอบให้กับคนที่มีแฟนอยู่ไกลกัน ยามคิดถึงกันนะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามคลิปดีๆ แคปชั่นโดนๆได้ก่อนใคร หรือเพื่อนๆอยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหน สามารถทักมาหาเราที่ LINE แอดคำฮิตสุดซ่าไวโจนะคะ หรือจะสแกน QR code ตามนี้เลยค่ะ รับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีคำคมวลีเด็ดๆ อะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ